18 ตุลาคม 2565 ประชุมครม.คนละครึ่งเฟส5มีลุ้นเพิ่มเงินโครงการเพิ่มกำลังซื้อลุ้นเพิ่มเงิน400 บาทลุ้นเยียวยาอื่นๆบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนใหม่ปี 65 ระวังพลาดลงทะเบียนสมบูรณ์ต้องทำแบบนี้ วันนี้ครับ18 ตุลาคม 65 ในวันนี้จะมีการประชุมครม.นะครับผมซึ่งเรื่องสำคัญนะครับในวันนี้ที่เราต้องติดตามกันคือในส่วนของโครงการคนละครึ่งเพราะว่าจากที่ผ่านมานะครับ เฟส5เนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มเงินหรือว่าอาจจะเป็นเฟส6เลยก็ได้เพราะว่า ทางเอกชนนะครับก็ได้มีการเสนอซึ่งไม่แน่ว่าจะเป็นการเสนอเข้าไปนะครับเพราะว่าอะไรครับ ผลถ้าเกิดจะมีเนี่ยมันก็ต้องเร็วๆนี้แล้วเพราะว่านี่คือสิ้นปี ใกล้จะสิ้นปีแบบมากๆแล้วนะครับและนี่ก็อีกไม่ถึง2สัปดาห์นะครับผมก็จะหมดแล้วในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่5นะครับก็คือสิ้นสุด31ตุลาคมดังนั้นเนี่ย ถ้าจะสรุปว่ามีหรือไม่มีเนี่ยก็ต้องสรุป ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าหรือเร็วนี้แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะมีถ้าเป็นสรุปช้ากว่านี้อาจจะเป็นมีปีหน้าอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปสำหรับคนละครึ่งในเฟสที่5ถ้าลุ้นเพิ่มเงินเนี่ยเงินที่ได้ก็จากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ไม่ว่าจะ500อาจจะ800 1,000อย่างนี้นะครับก็ต้องดูกันว่าจะออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนกันครับลุ้นเพิ่มเงิน400นะครับเพราะว่าอันนี้ผมเอาตัวเลขจากในปัจจุบันที่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็เคยได้500นะครับนะเคยได้500ต่อเดือนนะครับก็เป็น 1,000 หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็น300อันนี้เนี่ยตัวเลขทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกอย่างแต่ว่าการจะเกิดโครงการเพิ่มกำลังซื้อก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับโครงการคนละครึ่ง ต้องมีคนละครึ่งเฟส5ก่อนครับต้องมีคนละครึ่งเพิ่มเงินนะครับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เดียวกันรวมถึงลุ้นเยียวยาอื่นครับเช่น มาตรการนะครับช่วยใช้จ่ายลดภาษีอะไรอย่างเงี้ยครับชิมช็อปใช้ช็อปดีมีคืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับรวมถึงมาตรการเซอร์ไพรส์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำท่วมเยียวยานะครับแล้วก็เยียวยาอื่นๆยิงน้ำท่วมก็มีการให้บางส่วนไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีเยียวยาอื่นอีกอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และเรื่องสำคัญที่ก่อนจะจากไปนะครับก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับบัตรคนจนเนี่ยในรอบใหม่ปี 65 ระวังพลาดนะครับเพราะว่า คุณเนี่ยจะต้องได้การลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้การลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ย มันจะทำให้คุณไม่ได้นะครับลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างครับต้องทำอะไรบ้าง หลักๆแล้วนะครับคุณจะต้องมี2อย่าง1คือคุณจะต้อง ลงทะเบียน ให้เสร็จนะครับ ก็คือกรอกเอกสารอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะทางเว็บไซต์หรือทางส่งเอกสารนะครับทางตามสถานที่ต่างๆ กับ2เนี่ยคุณจะต้องส่งเอกสารให้ครบ การที่คุณจะได้ลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ยคุณจะต้องส่งเอกสาร ให้ครบนะครับถ้าคุณไม่ส่งเอกสารให้ครบ ก็จะไม่เรียกว่าสมบูรณ์นะครับคุณจะต้องมี1และ2แต่ยกเว้นบางท่านนะครับที่ไม่ต้องมีเอกสารให้ส่ง เช่นโสดอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องส่งก็ถือว่าได้ลงทะเบียนสมบูรณ์แต่คนที่จะพลาดเนี่ยคือการส่งเอกสารไม่ครบนะครับเพราะว่าต่อให้ลงทะเบียนในทันกรอบเวลาแต่ส่งเอกสารไม่ครบ อันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคุณอยากลงทะเบียนตอนนี้ยังทันนะครับมีวิธีการลงทะเบียนแบบสมบูรณ์เลยหลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้รวมถึง8สถานที่ต่างๆในการลงทะเบียนด้วยก็หลังวิดีโอนี้ไปดูได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวติดตามกันครับประชุมครม.ในวันนี้จะมีเพิ่มเติมครับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม